สาวๆ เคยได้ยินการลดน้ำหนักตามรอบเดือนบ้างไหมคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักมามุงตรงนี้เลย เพราะว่าจะทำให้สาวๆ ค่ะ ลดน้ำหนักได้อย่างเห็นผล แล้วก็มีความสุขตลอดเส้นทางด้วยค่ะ ตรงนี้สำคัญมากๆ เพราะมันจะทำให้เราค่ะ ลดน้ำหนักครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่หลุดออกนอกเส้นทางด้วย ก่อนที่จะมารู้ในเรื่องของรอบเดือนนะคะ มาลองเช็คธาตุของตัวเองก่อนไหมว่าเราอะค่ะเป็นคนธาตุอะไร ถ้าเราตัวบวมมีเชื้อรานะคะ รู้สึกว่าหดหู่กินเยอะเป็นพิเศษ มีเลือดออกเยอะนะคะ แสดงว่าเราค่ะเป็นคนธาตุดินแล้วก็ธาตุน้ำนั่นเอง ซึ่งในทางโยคะนะคะ จะแนะนำให้ฝึกกาพาลปติก่อนมีประจำเดือนค่ะ ส่วนอาหารนะคะ เราจะใช้ความร้อนของอาหารค่ะ ก็พวกอาหารที่มีสมุนไพรต่างๆนะคะ เพราะอาหารพวกนี้จะทำให้ร่างกายสาวๆอบอุ่นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราปวดหัวมีสิวค่ะ รู้สึกหงุดหงิดขี้โมโหรำคาญง่ายค่ะ แล้วก็คัดตึงเต้านม อันเนี้ยสาวๆเป็นคนธาตุไฟนะคะ คนธาตุไฟค่ะก็ฝึกปรานายามะค่ะ ก็คือฝึกลมปราณนั่นเองนะคะ กินอาหารฤทธิ์เย็น ไม่ใช่อาหารฤทธิ์เย็น พวกซีฟู้ดต่างๆธัญพืชค่ะ เพราะจะทำให้เลือดลมของเราค่ะไหลเวียนสะดวกนั่นเอง มีอาการปวดหลังล่าง ครั่นเนื้อครั่นตัววิตกกังวลนะคะ มีความกังวลที่สูง อันนี้สาวๆค่ะเป็นคนธาตุลมนั่นเอง ต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นตลอดเวลานะคะ ใส่ถุงเท้าก่อนนอนค่ะ แล้วก็เป็นอาหารนะคะที่มีฤทธิ์เย็นค่ะ เพื่อที่จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับร่างกายนั่นเอง แล้วก็ควรที่จะใส่รองเท้าอยู่บ้านด้วยนะคะ สาวๆที่เป็นธาตุนี้นะคะ ไม่ควรทานอาหารหมักดองส้มตำยำในช่วงนี้ด้วยค่ะ รอบหน้าเดี๋ยวเข้าเรื่องรอบเดือนกันค่ะ สาวๆคนไหนอยากรู้ฝากกดติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ